LOFT for You สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ present งานนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเซตใหม่ของร้านนะครับ ผมเป็นเซตเก้าอี้สามตัวนะครับ ก่อนหน้านี้เรามีเซตสองตัวไปแล้วนะครับ สีส้มนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตั้งขายในช็อปหน้าโรงงานนะครับ ลูกค้าแวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ มีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับผม อ่าเรามาดูเก้าอี้กันก่อนเลยนะครับ ผมเก้าอี้ของทางร้านจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบเบาะไม้กับแบบเบาะหนังนะครับเบาะไม้เรายังไม่ได้ทำออกมา แต่ว่ามีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง ความสูงโดยรวมเก้าอี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม เซนนะครับเอ่อสำหรับเบาะหนัง ส่วนสำหรับเบาะไม้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเอ็ด เซน อันนี้นะครับ ประมาณนี้อ่าประมาณนี้ หกสิบถึงหกสิบสาม หกสิบสี่ เซนนะครับ อ่าเวลานั่งก็ อ่าเวลานั่งก็รับน้ำหนักได้อ่าร้อยกิโลนะครับ ไซส์ฝรั่งอ้วนๆสบายๆเลยครับผม อ่าส่วนโต๊ะ โต๊ะตัวนี้จะสูง เก้าสิบ เซนนะครับผม จะแบ่งเป็น สาม ช่องอ่าความกว้าง หกสิบคูณหกสิบ เซน เวลานั่งก็ จะอยู่ที่ประมาณอ่าสะดือมันก็จะพอดีเวลา นั่งดิ้งนั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ออกแบบมาพอดี ส่วนโลโก้ถ้าเป็นร้านค้าเป็นลูกค้าทั่วไปอยากได้เปลี่ยนโลโก้ตรงนี้เราเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่เปลี่ยนเราก็จะเป็นโลโก้ร้านเรา แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะ ถ้าเป็นร้านค้าก็จะเอาโลโก้ลูกค้าของร้านค้าเอง แต่ว่าถ้าเป็นร้านทั่วไปก็จะเอาโลโก้ของร้านนะครับเพราะว่ามันมันดูสวยดีที่ลูกค้า feedback มานะครับ อ่า ส่วนรายละเอียดงานเดี๋ยวเราไปดู กันอีกทีนะครับผมครับ